สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ติดตามเปิดเกมส์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ มีเรื่องราวของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ซูเปอร์บิ๊กแมตช์เลยนะครับจ่าฝูงลิเวอร์พูลจะพบกับแชมป์เก่าแมนซิตี้ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประเดิมกุนซือใหม่รูเบนอโมริม เล่นในบ้านในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรกจะพบกับเอฟเวอร์ตันและพาไปดูสีสันซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะครับมีเรื่องของมวยเด็กให้ดูด้วย ติดตามกันครับ
เริ่มกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมารองแชมป์เก่าอาร์เซนอลบุกไปถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดถึง 5-2 ครับ ทีมปืนใหญ่ได้ประตูจากกาเบรียลมากันเยส เลอันโดรทรอสซา มาร์ตินโอเดกาจากจุดโทษ ไคฮาเวิร์สและบุกโยซาก้าอีก1จุดโทษ ส่วนเวสต์แฮมได้จากอารอนวาบิสซาก้าและเอเมอร์สัน ทั้ง 7 ประตูเกิดขึ้นในครึ่งแรกครับ อาร์เซนอลช่วงนี้ฟอร์มแรงเหลือเกินครับ นัดก่อนในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ชนะสปอร์ติ้งลิสบอนถึง 5-1 นัดนี้ชนะเวสต์แฮมอีก 5-2 เก็บเพิ่มเป็น 25 คะแนน ขึ้นมาอยู่อันดับ 2 ของพรีเมียร์ลีกตามหลังจ่าฝูงลิเวอร์พูล 6 คะแนน แต่แข่งมากกว่า 1 นัด ส่วนผลคู่ที่เหลือวูฟแฮมตันแพ้บอร์นมัธ 2-4 พาเลสเสมอกับนิวคาสเซิล 1-1 ฟอเรสต์ชนะอิปสวิช 1-0 และเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะเลสเตอร์ถึง 4-1 ต่อหน้าต่อตากุนซือใหม่เลสเตอร์รุดฟานิสเตอรอย ซึ่งจะคุมทีมเลสเตอร์นัดแรกเจอกับเวสต์แฮมวันอังคารที่ 3 ธันวาคมนี้ครับ ส่วนบิ๊กแมตช์วันอาทิตย์จ่าฝูงลิเวอร์พูลพบกับแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทีมหงแดงของอาร์เนสล็อตเพิ่งชนะเรอัลมาดริดแชมป์เก่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 2-0 รวมแล้วชนะ 14 เสมอ 1 ใน 15 นัดหลังสุดรวมทุกรายการ ทีมหงแดงจะไม่มีชื่อของอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่ง รวมถึงเฟเดริโกเคียซ่าเดียโกโชตาและคอสตาสซิมิคัสพวกนี้ยังบาดเจ็บอยู่ครับ ส่วนในรายของคอนเนอร์แบรดลีย์และอิบราฮิมาโกนาเต้ยังต้องดูความฟิตอีกครั้งหนึ่งว่าจะลงสนามได้หรือไม่ แต่ที่แน่ๆจะได้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนหายบาดเจ็บพร้อมลงสนามเป็นตัวจริง รวมด้วยแกนหลักที่เหลืออย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ไรอันกาเฟนแบก เคอร์ติสโจนส์รวมถึงแนวรุกอย่างโคดิกักโป ลูดิอัส และดาวซัลโวประจำทีมอย่างโมซาลา ทางฝั่งแมนซิตี้แชมป์เก่าของเป๊ป กัวร์ดิโอลาผลงานตรงกันข้ามกับลิเวอร์พูลเลยครับ พวกเขาไม่ชนะมา 6 นัดติดรวมทุกรายการ และแพ้ไปถึง 5 นัด แมนซิตี้จะไม่สามารถใช้งานออสการ์บ๊อบ มาเตโอโควาซิชซึ่งบาดเจ็บ รวมกับโรดรีซึ่งบาดเจ็บยาวทั้งฤดูกาล ขณะที่เชเรมี่โดกูและจอห์นสโตนยังต้องรอเช็คความฟิตก่อนลงสนาม ส่วนแกนหลักที่เหลือก็มีฟิลโฟเดน เบรโดซิวา อิลกายกูโดกัน ซาวินโย และกองหน้าอย่างเออร์ลิงบราวฮาแลนด์ ดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกยิงไปแล้ว 12 ประตู นำอันดับ 2 อย่างโมซาลาของลิเวอร์พูลที่ยิงไปแล้ว 10 ประตูครับ สำหรับ 2 นัดหลังสุดที่คู่นี้พบกันในพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ผลัดกันเสมอในบ้านตัวเอง 1-1 ทั้ง 2 นัดในฤดูกาลที่แล้ว สำหรับพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์ จะมีคู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นในบ้านเจอกับเอฟเวอร์ตัน สเปอร์ดวลกับฟูลแลม เชลซีพบกับแอสตันวิลล่า 3 คู่นี้เตะพร้อมกัน 2 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ ส่วนคู่เอก จ่าฝูงลิเวอร์พูลพบกับแชมป์เก่าแมนซิตี้เตะกัน 5 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย สำหรับลิเวอร์พูลมีกิจกรรมกับเยาวชนไทย โดยกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตร่วมกับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลจัดกิจกรรมส่งท้าย 2024 กับครั้งแรกของ KT AXA ลิเวอร์พูลฟุตบอลคลินิก ที่เปิดโอกาสให้เยาวชนอายุระหว่าง 10-12 ปี เข้าร่วมฝึกทักษะกีฬาฟุตบอลกับโค้ชแนวหน้าจากสโมสรลิเวอร์พูล ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี สำหรับโครงการ KT AXA Know You Can Football Youth U15 Academy ปีที่ 5 จัดขึ้นเพื่อพัฒนาและยกระดับนักกีฬาฟุตบอลเยาวชนไทย ไปสู่มาตรฐานสากลครับ ซึ่งในครั้งนี้ก็มีเยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 64 คน โดยกิจกรรมดังกล่าวเยาวชนได้เรียนรู้ทักษะการเตะฟุตบอลตามแบบฉบับของนักเตะชื่อดังของสโมสรลิเวอร์พูลหรือว่าลิเวอร์พูลเวย์ อาทิการเลี้ยงลูกฟุตบอล การส่งลูกบอล และการยิงประตูครับ
สวยครับ
ไปดูฟุตบอลไทยลีกเมื่อค่ำวันนี้กันบ้าง
คอสมาไหลต่อมาอนันต์ครับยิงลูกนี้เป็นประตูขึ้นนำเลยครับ
ลำพูนไปเยือนนครปฐมทีมบ๊วย นาทีที่
โอ้1-0 ครับ
14 ทีมเยือนออกนำก่อนครับจากอนันต์ยอดสัง
ลำพูนวอริเออร์ออกนำไปแล้ว
กัดย่ำแย่ตรงนี้ใครจะแก้ได้ก่อนกัน
วาน หลังจากนั้น 2 นาที
มาอีกแล้วครับอนันต์
ลำพูนได้ประตูที่
โยนมาเสาสองแล้วเจฟเฟอร์สันโมงลูกนี้
2 เจฟเฟอร์สัน หม่งให้ทีมเยือนนำ 2-0
2-0ครับ โอ้โห ง่ายเหลือเกินทางเวลโกฟิลิโปวิชย้อนเข้ามาใหม่อ้าวร่วงไปในเขตโทษ
ในช่วงท้ายครึ่งแรกเจ้าบ้านนครปฐมได้จุดโทษ แต่ว่าวาลโดยิงไม่ผ่านมือกรพัฒน์นารีจันทร์
ผู้ จากสายตาของผู้ตัดสินในสนามอย่างผู้ตัดสินพิรศักดิ์จากใน
จบครึ่งแรกลำพูนนำ
VAR
2-0 ครับ
เห็นมองว่ามี
เข้าสู่ครึ่งหลัง ทีมเยือนลำพูนมาได้ประตูปิดท้าย
ยิงลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โหไม่ได้อีกครับ
จากกิยาเม่ปินโต จบเกมลำพูนวอริเออร์บุกชนะนครปฐม 3-0 ลำพูนแข่ง 14 นัด
คืนมาครับจะขึ้นเอาเนเกบ้ายังหลุดไป หาจังหวะสุดท้ายยกลูกนี้แล้วก็เป็นประตูจนได้ครับ
มี 17 คะแนน อยู่อันดับที่ 11 ของตาราง
โอ้โห 3-0ลงมาเดี๋ยวเดียว
ส่วนนครปฐมจมบ๊วยครับ ชนะเพียงแค่นัดเดียวเสมอ 3 และแพ้ไปถึง 10 นัด
เกมจบครับ
มีเพียง 6 คะแนน
ลำพูนวอ
เปิ้ลต่อมาเรียวมะเอาบอลลงได้เรียวมะยิงเลย 1-0 ครับโอ้โห
ขณะที่ระยองบุกไปชนะขอนแก่น
เด็ดขาดมากครับจับแล้วยิงเลยครับตรงนี้
1-0 เรียวมาอิโตะทำประตูชัยให้ระยอง
โอ้แน่นอนที่สุดครับคนนี้
ยืดสถิติไม่แพ้ใครในลีก 4 นัดติดต่อกัน
ได้บอล
แข่ง 15 นัด
อาทิตย์ต่อมาหลุดแล้วเซเนโอยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบโอ้โห
มีเพิ่มเป็น 16 คะแนน อยู่อันดับที่ 12 ส่วนขอนแก่น
ยังไม่ได้ประตูที่2 ครับ
มี 7 คะแนนอยู่ที่ 15 จมรองบ๊วย
เปิดเข้าไปใหม่ลูกนี้กรกฎปัดทิ้งมาก่อน
ส่วนผลอีกคู่เชียงรายเสมอกับสุโขทัย
ครับ อีซังจินยิงสวนลูกนี้ไม่ตรงกรอบ
0-0 ครับ ปิดท้ายกันที่ซอฟต์พาวเวอร์ของไทย กีฬามวยไทยต้องบอกว่าสร้างความหลงใหลให้ชาวต่างชาติต่อเนื่องครับ มีชาวต่างชาติจำนวนมากมาขึ้นชกรายการครูดามไฟท์ อย่างที่เห็นเด็ก 6 ขวบจากจีน ขึ้นชกกับเด็กไทยวัย 5 ขวบครับ โดยมีครูมวยชาวไทยพาคณะนักมวยไทยชาวจีน ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ มาขึ้นชกในศึกครูดามไฟท์ที่สุขุมวิท 36 สร้างรายได้เข้าประเทศ เด็กน้อยชาวจีนชกมวยไทยชนะเด็กไทย แต่ก็ไม่ลืมเรื่องของน้ำใจนักกีฬาครับ สวมกอดกันเป็นภาพที่น่ารักอบอุ่นเลยทีเดียว
จีนนะครับชาวจีนเขามีความตื่นตัวมาก ตื่นตัวแล้วเขาตื่นเต้นมาก เขาบอกว่าครั้งหนึ่งเขาขอมีโอกาสได้มาแข่งขันในประเทศไทย มานอนพักอาศัยอยู่ประมาณเป็นสัปดาห์ครับเป็นสัปดาห์แล้วก็นี่แหละครับเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นเงินเข้าประเทศไทย ผมบอกว่ามวยไทย เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เยี่ยมมากครับ ทางประเทศจีน บอกเลยครับว่า เขาชอบมาก
สำหรับนักมวยที่มาขึ้นชกครูดามไฟท์มีทั้งชายและหญิง โดยทางยิมจะให้ส่งคลิปดูเชิงมวย ดูข้อมูลว่าเคยขึ้นชกมาบ่อยแค่ไหน รวมถึงดูเรื่องของน้ำหนักตัว จะได้หาคู่ชกที่ไม่เสียเปรียบกันมาก ต้องบอกกันว่าเดี๋ยวนี้สาวๆ หันมาชกมวยไทยเพื่อออกกำลังกายกันเยอะ เรียนไปเรียนมาก็อยากขึ้นเวทีสักครั้ง อย่างสองคนนี้บอกว่ามวยไทยเป็นศิลปะป้องกันตัวประจำชาติไทยทำให้ร่างกายแข็งแรงและก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยครับ
แต่เหมือนคือเริ่มอ่ะจากเพราะว่า เครียดแล้วเราอยากออกกำลังกายแบบแล้วเหมือนมันเป็นกีฬาที่ เล่นไปเรื่อยๆแล้วมันคลายเครียดก็จริงแล้วมันรู้สึกว่าเราแข็งแรงขึ้นแบบก้าวกระโดดกว่ากีฬาอื่นใช่
มันก็เหมือนแบบซอฟต์พาวเวอร์ก็เหมือนอารมณ์แบบเหมือนช้างอะสัญลักษณ์ว่าเห็นแล้วก็นึกถึงประเทศไทย มวยไทยก็เหมือนกัน เพื่อนฝรั่งคือมาก็คือแบบอยากเรียนมวยไทย หรือแม้แต่แบบอย่างของกินก็ต้องแบบชาไทยอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเรา แล้วก็มันเป็นกีฬาที่แบบ เหมือนใช้ได้จริงแล้วก็ป้องกันได้ด้วย รู้สึกว่าแบบดีค่ะ
สำหรับครูดามยิมมวยไทยสุขุมวิท 36 จะจัดชกกันทุก 3 เดือน สำหรับมือสมัครเล่น ใครสนใจไปลองกันได้ครับ หรือไปดูบรรยากาศว่าทำไมชาวต่างชาติถึงหลงไหลมวยไทย ลงทุนบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาซึมซับซอฟต์พาวเวอร์ของไทย
สำหรับบิ๊กแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์นะครับจ่าฝูงลิเวอร์พูลจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่า ถ้าลิเวอร์พูลชนะแมนซิตี้ได้อีกจะทิ้งห่างถึง 11 คะแนน แฟนเดอะคอปต้องรอลุ้นกันนะครับ ขณะที่แมนยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับเอฟเวอร์ตันเป็นนัดแรกในบ้านของกุนซือใหม่รูเบนอมอริมในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็แข่งขันเวลา 2 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาว่ากันต่อในเปิดเกมส์ครับกับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธานลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ